นะอยู่กับช่อง M Honda นะครับและน้อง ซี บี กับทริปนี้วันหยุดนะครับกับ ซี บี พาเที่ยวนะวันนี้เราอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับผม <laughs> ตายแล้วมาเที่ยวด้วยกันไม่รู้นะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดถอนคำสาปนะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อเต็มๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าชื่ออะไรเพราะมันจะค่อนข้างยาวนะครับและวันนี้น้อง ซี บี จะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างจังหวัดอยุธยาเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ
เรามาดูบรรยากาศภายในวัดถอนคำสาปกันนะครับ คนหนาแน่นนิดนึงนะ เนื่องจากวันหยุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำนะครับ ท่องคาถาถอนคำสาปกันนะ ใครที่จะตามมาไหว้พระนี้ก็อย่าลืมมาจุดธูปเทียนนะครับ แล้วก็มาอ่านคาถาถอนคำสาปนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เสร็จแล้วเราก็เข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในโบสถ์กันนะครับ ส่วนบรรยากาศภายในวัดนะครับ ร่มรื่นนะครับ มีของขายเล็กๆน้อยๆ และก็จุดให้เราถ่ายรูป รวมถึงให้เราสักการะนะครับ พระพุทธรูปต่างๆ ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ หิวกันแล้วนะครับ เราไปหาอะไรรองท้องกันก่อนนะครับ กับที่นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาชามยักษ์นะครับ บรรยากาศนะครับ เป็นธรรมชาติมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกัน เมื่ออิ่มแล้วนะครับ เราก็เดินทางไปที่ต่อไปนะครับ ที่นี่จะเป็นสวนน้ำอยุธยาวอเตอร์ปาร์คนะครับ ค่าเข้าไม่แพงนะครับ คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง เด็กๆชอบนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน บรรยากาศข้างในนะครับค่อนข้างร่มไม่ร้อนนะครับมีร้านอาหารเยอะมากนะครับให้ผู้ปกครองหรือครับหรือพ่อแม่ได้ดูแลนั่งรอระหว่างลูกเล่นน้ำนะครับ รวมถึงบรรยากาศชิลๆนะครับมุมสวยงามหลายมุมนะครับให้เราได้ถ่ายรูปและให้เด็กๆได้เล่นกัน
ครับเกี่ยวกับทริปนี้กับน้อง ซีบีพาเที่ยวนะครับพาเที่ยวอยุธยาในหนึ่งวันนะครับผมวันหยุดนะอย่างที่เราแจ้งกันไปนะครับเผื่อใครจะเป็นแนวทางเพื่อจะมาเที่ยวแบบน้อง ซีบีหรือ เอ็ม Honda ได้นะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืม
กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ
แล้วเรามาดูกันว่าทริปหน้าวันหยุดหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เอ็ม Honda กับน้อง ซีบี วันนี้ต้องจากกันก่อนลาก่อนเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ